สวัสดีครับ จาก Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ คลิปวิดีโอนี้ในคลิปวิดีโอนะครับ เป็นรุ่น Amazfit T-Rex ตัวธรรมดานะครับ ที่ไม่ใช่ T-Rex Pro อาการเสียก็คือนะครับ ชาร์จไม่เข้าของคุณองอาจนะครับ ชาร์จไม่เข้า แล้วก็เช็คละตัว โปรแกรมมีปัญหาด้วยนะครับ เหมือนกับว่ามันกินไฟผิดปกตินะครับ ได้ทำการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวแผงชาร์จนะครับ ซ่อมตัวแผงชาร์จ แล้วก็ซ่อมระบบชาร์จข้างในนะครับ เพราะว่าน้ำกับความชื้นเนี่ยมันเข้าไปเนี่ยทางด้านหลังนะครับ มันทำให้ไอตัวชาร์จมีปัญหาทำให้ชาร์จไม่เข้านะครับ มันก็จะเปิดติดแต่ว่ามันจะชาร์จไม่เข้า ตอนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถชาร์จเข้าที่ทดสอบเลยก็คือชาร์จเต็ม 100% นะครับ ชาร์จเต็ม 100% แล้วก็ลองใช้งานดูนะครับ ใช้งานก็คือเปิด GPS แล้วก็ลองใช้งานหลายๆชั่วโมงนะครับ ทิ้งไว้จนแบตเหลือน้อยนะครับ พอแบตเหลือน้อยเนี่ยก็ทำการเสียบชาร์จขึ้นมาใหม่นะครับ ให้แบตเตอรี่จากที่น้อยๆเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นมา ลองทดสอบหลายๆรอบนะครับ เพราะว่าตอนแรกอ่ะมันชาร์จไม่เข้าเลย พอเสียบสายชาร์จปุ๊บแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้เสียบสายชาร์จอ่ะมันก็ขึ้นว่าชาร์จแล้วนะครับ สามารถชาร์จได้ เวลาที่เราถอดสายชาร์จ เครื่องก็ใช้งานได้นะครับ เสียบสายชาร์จก็ขึ้นมาชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซ่อมตรงชาร์จไปแล้วก็ข้างในที่มันโดนน้ำโดนความชื้นนะครับ จะมีบางจุดที่ขึ้นคราบขี้เกียจขึ้นสนิม อันนี้ก็แก้ไขให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เครื่องนี้ทำค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำหลายจุดนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบการชาร์จให้ดูหลายๆรอบ เสียบกี่ครั้งก็เข้านะครับ ตอนแรกคือ เสียบยังไงก็เสียบไม่เข้านะครับ โอเคนะครับเช็คปุ่ม ดาวนะครับ ด้านซ้ายที่ปุ่มดาว แล้วก็ปุ่ม up ครับ ปุ่ม up ด้านซ้าย แล้วก็ปุ่มด้านขวานะครับ จะมีปุ่ม back กับ select ใช้งานได้นะครับ หน้าจอของลูกค้าไม่มีฟิล์มมา เดี๋ยวติดฟิล์มแถมให้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็ใส่ตัวสำรองให้ในกล่องด้วย หน้าจอนะครับ เดี๋ยวติดฟิล์มแถมไปให้ลูกค้า เดี๋ยวเช็คการทำงานเซ็นเซอร์หน่อย เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ ด้านหลังมันจะมีพวกเซ็นเซอร์ ต้องใส่ เข้าข้อมือก่อนนะครับ มันจะตรวจจับว่าเราได้ใส่หรือเปล่า โอเค แล้วก็เลือกวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็ปล่อยให้ตัวเครื่องมาทำงานนะครับ ตัวเครื่องมันจะวัด ด้านหลังนะครับ จะมีไฟ อันนี้คือวัดการทำงานอยู่นะ เนี่ยครับ ไฟเขียวๆด้านหลัง ถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือใช้งานได้แล้วนะครับ เนี่ยวัดอัตราการเต้นของหัวใจ ประมาณนี้นะครับ โอเค ตอนนี้มันเชื่อมอยู่กับมือถือของผมอยู่เพราะว่าลองรีเซ็ตตัวโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวพอลูกค้ารับเครื่องไปนะครับ รับเครื่องไป ให้ลูกค้า กดลบที่ตัวมือถือนะครับ ลบนาฬิกาเก่าออกก่อน ลบนาฬิกา แล้วก็ สั่งลบผ่านมือถือก็ได้นะครับ พอสั่งลบผ่านมือถือปุ๊บนาฬิกาก็จะลบเอง หรือไม่ก็สั่งลบผ่านนาฬิกาก็ได้ในการตั้งค่านะครับ แล้วก็ ระบบ แล้วก็ รีเซ็ตการตั้งค่าเป็นค่าจากโรงงานนะครับ อันนี้ผมไม่ได้รีเซ็ตไปเพราะว่าผมจะเช็คเครื่องให้ดูนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้ แต่ลูกค้ารับไปปุ๊บลูกค้าก็รีเซ็ตได้เลยนะครับ เพื่อให้มันเชื่อมต่อกับมือถือ ล่าสุดนะครับประมาณนี้ เรียบร้อยครับ ใครสนใจก็ติดต่อตามนี้นะครับ ขั้นตอนติดต่อมีอยู่แล้ว ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ